สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวค่ะ มื้อนี้วันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่พิเศษสุดค่ะพี่น้อง อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ยายลูกค่ะพี่น้องค่ะ อ่า สามสิบห้าปีพี่น้อง อันนี้เด็กน้อยเด็กๆ ไอรีนนาวิน แล้วก็ลูกไอ้คนไทยเฮานี่แหละพี่น้องเพิ่นมาอยู่พี่โดนแล้วเพิ่นก็เลยได้ลูกสาวสองคนค่ะ เนี่ย เด็กๆกำลังกินอาหารกันค่ะ เนื่องในวันเกิดแม่กิ๊กค่ะ ก็จะมีอืม กับข้าวก็มีหลายอย่าง เนี่ย มีกุ้ง มีปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวปุ้นพี่น้อง ตำบักหุ่งแนวขาดบ่ได้ค่ะ อันนี้แคบหมู อันนี้เป็นทอดตีนไก่ค่ะพี่น้อง ไอ้ตำบักหุ่งหน้าวินตำ อันนี้ของไอรินตำค่ะพี่น้อง อ่า ตำกันเมิดสู่คน อ่า อันนี้ก็เด็กน้อยก็กินฉลอง happy birthday ของลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะ อืม กำลังกินกัน เด็กๆ โน่น หน้าวิน มักหลายตีนไก่ต้มพี่น้อง แห่นตีนไก่ต้มค่ะ อ่อน เบิ่งไปนำ แห่นตีนไปนำ อ่า อันนี้กินกุ้งค่ะ อ่า กำลังแกะกุ้งกัน
มันกินตรงให้มันหกมือเนี่ย
Happy birthday เค้กค่ะพี่น้องค่ะ เค้กของแม่ลีนค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็สิมาเป่าเค้กกันค่ะ Happy birthday
เทียนเทียน
อ่า
แป๊บเดียวเป่าเสร็จก็ค่อยเปิดไฟ
Happy birthday อ่า จุดค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งอันแนวจุดที่ละพี่น้องค่ะ ทันสมัยบ่ แก๊สนี่ไอ้ปืนยิงแก๊สค่ะ
มามา
<laughs> อ่ะ แม่ลูกค่ะ อืม เอ้ย ปีนี้เป็นปีพิเศษสุดค่ะพี่น้องค่ะ ที่ได้ลูกมาฉลองวันเกิดนำแม่ค่ะ อืม อ่าร้องเพลง Happy Birthday กัน
ยูโร ยูโร
อ้าวไผสิเป็นผู้เป่าบัดนี้
ยูโร ไอ้ เอ้ ไปดาเลีย come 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 ดาเลีย come เอ้
อ้าวไผสิเป็นผู้เป่าเค้ก
มาเป่าอันนี้เอาเป่าเป่าเป่าแทนหน่อยเร็ว
โอ้ไอเสื้อแดงเป็นคนเป่าเค้ก
โอ๊ยพอแล้วลูกอันเดียว
อ่ากับพี่ไอรีน ใช่
เนี่ยมนาดาเลียเลยอ่ะ
อ้าวมาแบ่งเค้กกันค่ะ
ยัมมี่
เล็กหน่อยค่ะพี่น้อง
โอ้อะไรนะพูดใหม่ดิเมื่อกี้
หลังจากที่เฮาเป่าแล้ว
nice
อันนั้นอันนั้นน้องจะ
ต้องหลายว่า
แบ่งเค้กกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบไม่ได้จบไม่ได้ อย่าโจก
อ่า
ใจเย็นๆเอาทีละอัน
ไปเสียวแบบใดค่ะพี่น้อง
อันนี้ไม่เอาเหรอ